เธอ เธอ ถามแหน่
ถามหยังอีก
สมมุติว่าเจ้าบวช ข้อยขอจ้างหมอลำได้บ่
จ้างมาหยัง
เอา ข้อยอยากฟังแหม ข้อยจ้างมาฟังตั๊ว
บ่ต้องจ้าง ข้อยสิลำให้ฟัง สิเอากลอนไหน
อีหลีนะ
หมอลำกลอนได้บ่
เออ
โอ้ โอ้ละเนาะ นวลเอ๋ย เอาละจังว่าจวน
ฮะ
อิหยังล่ะ
อิหยังก่อน
จวนสร่างเมาดื่มเหล้าอีกหนึ่งแบน
โอ้
นกนางแอ่นออกไปฮ้องอยู่กลางทุ่ง
โอ้ ลำกลอนอีหลีติ เอาต่อ ต่อ
คันมักเต้นอะ จวนสร่างเมาดื่มเหล้าอีกหนึ่งแบน
เออ จังสิได้ไหม
แล้วเดินแอ่นออกไปกลางทุ่งนา
เออ
นกเจ้าเอ๋ยส่ายกระโปรงไปมาเต้นจังหวะสามช่าดูแล้วน่าสุขใจ
เออ เออ
ปลาดุกเฒ่าร้องเพลงรำวง เจ้าห้อยโข่งต้องพวงมาลัย เจ้าอึ่งอ่างนั่งหัวเราะชอบใจ เจ้าคางคกหมั่นไส้กระโดดขึ้นมาเต้นโชว์
เต้นโชว์ทำไม
ร้องเพลงกล่อมกลางทุ่งนา เจ้ากิ้งก่าเต้นร็อกแอนด์โรล แม่ปลาช่อนฟ้อนรำตัวโยน เจ้าจิ้งหรีดตะโกนว่าขอเพลงเราจ๋าแน่
ฮั่นแน่
แม่หนุ่มสาวหน้าขาวจิ้มลิ้ม แอบส่งยิ้มให้ผมไปมา ชักอยากจะแต่งกับหนุ่มสาวโสภา เพราะอุปสรรคท้องนาไม่มีมารยาเหมือนคน
เออ
ก็แล้วซั่นตั๊ว ซ้ำนี่
บ่
ยากหยัง มักกลอนไหนเลือกเอาลำได้เบิด
เออ เออ
แต่ว่าอย่าเอาสตริงไปบ่เป็น ร้องบ่ได้
โอ้เซ